สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับ จะมาแนะนำตัวนี้เป็นดอกเจียคาร์ไบด์ แกนสามมิลนะครับ ตัวนี้เป็นชุดใหญ่ ยี่สิบ ดอกนะครับ เป็นแกนสามมิล ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เลย จะเห็นว่าทั้ง ยี่สิบ ดอกนี้นะครับ เป็นลายตัดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ ดอกไม่ซ้ำกันนะครับ ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ดอกเจียคาร์ไบด์นะครับ ก็ จะ ใช้ในงานเจียนะครับ ตกแต่งชิ้นงานนะครับ อย่างเช่นนะครับ นี่เลยนะครับ เปิด ฝาสูบอะไรประมาณนี้นะครับ ใช้เจียฝานะครับ ก็เลือกดอกมานะครับ แล้วก็แต่งนะครับ เอาข้างงัดขึ้นบนนะครับ เพื่อขยาย รูไอดีไอเสียนะครับ หรือว่าเจียเบ้าฝาอะไรตกแต่งชิ้นงานอะไรพวกนี้นะครับ เจียรอยเชื่อมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้หลากหลายนะครับ เจียลงเจียเหล็กนะครับ พอได้นะครับ ก็ถ้าจะให้แนะนำก็คงต้องเป็น งานอลูมิเนียมผสมนะครับ แบบนี้นะครับ เจียก็จะ ได้ดีกว่านะครับ ดีกว่าเหล็กนะครับ ส่วนเหล็กก็ใช้ดอกอีกแบบหนึ่งนะครับ ดอกที่ใช้เหล็กโดยตรงนะครับ ก็จะมีดอกที่ กินเข้าเร็วกว่าดอกคาร์ไบด์อยู่นะครับ ถามว่าคาร์ไบด์มันก็เจียได้แหละนะครับ แต่ว่าผมว่ามันช้านะครับ อดอกตัวนี้นะครับ ยี่สิบ ดอกเลยนะครับ ชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ สั่งซื้อ สามารถ เก็บปลายทางได้นะครับ มีทั้งแบบโอนและแบบเก็บปลายทางนะครับ สนใจนะครับ ต้องการสั่งซื้อไปใช้งานก็ลูกค้าก็ติดต่อเข้ามาใน Facebook Pethmotor นะครับ ไลน์ นะครับ ไลน์ ไลน์ เรามี ไลน์ แอด แล้วก็ ไลน์ แอด ที่เป็นตัวแอดนำหน้าแล้วครับ แล้วก็มีชื่อ Pethmotor ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ไลน์ ที่เป็นเบอร์โทรวันนี้นะครับ ก็แอดมาได้นะครับ หรือว่า inbox ในข้อความ Facebook Pethmotor นะครับ ทักมาได้หลายช่องทางนะครับ